สวัสดีครับ กลับมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า terminal นะครับ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันว่า Spender ที ซี หนึ่ง เอช เนี่ยมีช่อง Call Channel หรือว่า Quick Call เนี่ยได้ตามปุ่มต่างๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการตั้ง Quick Call นะครับ Quick Call นี่เป็นการตั้ง ได้ทั้ง กลุ่มด่วนแล้วก็ผู้ติดต่อที่เราติดต่อบ่อยนะครับ หรือในส่วนของ private call ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ ผมขยายหน้าจอให้ใหญ่นิดนึง โอเค ผมกด พี หนึ่ง นะครับ เพื่อเข้าโหมดกลุ่มนะครับ เราก็จะเห็นว่าเรามีอยู่ทั้งหมด สี่ กลุ่ม คราวนี้ผมต้องการให้ Quality เนี่ยเป็นปุ่ม Side Key หนึ่ง นะครับ พี คิว เป็น Side Key สอง นะครับ จี พี Grand ก็จะเป็นปุ่มเมนู นะครับ ส่วน ที ซี Comtest ผมจะให้เป็นปุ่มลูกศรลงนะครับ เราเซตยังไงนะครับ มาดูกัน เมื่อเราเข้าไปที่กลุ่มนะครับ Quality กดโอเคนะครับ แล้วเลือก Quick Call นะครับ แล้วกดโอเค คราวนี้ตรงขั้นตอนนี้เขาจะให้เราเลือกว่าเราต้องการให้กลุ่ม Quality อยู่ปุ่มไหนนั่นเองนะครับ ผมจะกำหนดให้เป็น Side Key หนึ่ง ผมก็เลือก Side Key หนึ่ง แล้วกดโอเค โอเค เสร็จแล้วครับ คราวนี้เหมือนเดิมครับ พี คิว สอง ผมจะกำหนดให้เป็น Quick Call ก็คือปุ่ม Side Key สอง ปุ่มนี้นะครับ ผมก็เลือก เอส เค สอง กดโอเค เสร็จแล้วครับ จี พี Grand ผมต้องการให้ Side Key เป็น Side Key เมนู ผมก็เลื่อนมาที่เมนู แล้วกดโอเค ต่อมาครับ ที ซี Comtest ผมต้องการที่จะให้เป็น ลูกศรลง ผมก็เลือกมาที่ดาว นะครับ แล้วกดโอเค ตอนนี้เรามี Call Channel ทั้ง สี่ สี่ช่องแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการ private call ที่คุยส่วนตัวกับเพื่อนเราล่ะ เราผมก็ไปเลือกชื่อเพื่อนผม สมมุติว่าผมเลือก user สิบสอง ไว้คุยส่วนตัวเป็น private call นะครับ ผมกด โอเค แล้วผมก็ quick call แล้วผมกำหนดให้เป็นปุ่ม back นะครับ exit กดโอเค ตอนนี้ Quick Call เรามี ห้า ปุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบ ตอนนี้เราอยู่ปุ่มกลุ่ม Quality ผมต้องการจะย้ายกลุ่มไปที่ จี พี Grand โดยปกติเราต้องมานั่งกดกลุ่ม แล้วก็เลื่อนไป จี พี Grand แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด Enter เพื่อเข้าไปกลุ่ม
Turn to G P Grand Tower.
ถูกไหม ครับ แต่เราสามารถที่จะย้ายกลุ่มโดยใช้ key short short key shortcut นะครับ ที่เป็นคีย์ลัดตัวนี้ได้นะครับ ผมจะย้ายกลับไป Quality ผมกด Quick Call หนึ่งครั้งนะครับ Side Key สอง คือปุ่ม Quick Call นะครับ เปิดการทำงานของ Quick Call เห็นไหมครับ ขึ้น Quick Call แล้วก็ให้เราเลือกปุ่ม ผมจะไป Quality ผมกด Side Key หนึ่ง ปุ่มบน
Turn to quality.
เห็นไหมครับ ผมต้องการไปคุย private กับเพื่อนส่วนตัว เรากำหนดไว้เป็นปุ่ม exit ผมกด ใช้คีย์สองเพื่อเปิดโหมดนะครับ แล้วก็กด เห็นไหมตอนนี้ที่เราเข้ามาใน private call ไม่ได้เพราะว่าตัว user ที่ สิบสอง ที่ผมทำการ quick call ไว้เขาไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ต่อนะครับ ผมจะไปรูปช่องลูกศรลงนะครับ
Turn to T C C O M underline test.
คราวนี้ผมจะเลื่อนกลับไปที่ quality
Turn to P Q.
อันนี้เห็นไหมครับ ปุ่มนี้สามารถกำหนดด้วยตัวของเองได้ด้วยนะครับนะผมกด Quick Call แล้วก็
Turn to quality.
Quality Quick Call แล้วก็ปุ่มเดิม
Turn to P Q.
เห็นไหมครับ และนี่คือประโยชน์แล้วก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจของเครื่องตัวนี้นะครับ เราสามารถกำหนด Call Channel หรือ Quick Call ของเราได้ทั้งหมด แปด ช่องความถี่ด้วยกันนะครับ ไม่ไม่ไม่รวมว่าจะต้องเป็นกลุ่มนะครับ แม้กระทั่งเป็น private call เป็นเพื่อนที่ใช้อยู่ประจำก็สามารถทำให้เป็น Quick Call ได้นะครับ และคิดว่าฟังก์ชันนี้น่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้งานครับ ก็ขอให้ใช้งานด้วยความสนุกนะครับ ตัวเครื่องมีความยืดหยุ่นและฟังก์ชันน่าเล่นมากมายเลยนะครับยังไงเราจะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของ setting parameter ในคลิปถัดไป รวมทั้งการ monitor ช่องเฝ้าฟังช่องความถี่ด้วยนะครับ ในคลิปนี้สวัสดีครับ